อาจารย์สมชาย วิทยาศาสตร์ฉบับซอมบี้สุดป่วน ในโรงเรียนประถมที่ดูแสนจะธรรมดาแห่งหนึ่ง ที่ไหนก็ไม่รู้ มีห้องเรียนหนึ่งที่พิเศษกว่าใคร คือห้องวิทยาศาสตร์ของอาจารย์สมชาย อาจารย์ที่มีผิวสีเขียวสดใส สวมแว่นตากลมโต และมีเคราสีเงินที่ตัดแต่งอย่างเท่ แม้เขาจะเป็นซอมบี้ แต่อาจารย์สมชายก็เป็นครูที่ร่าเริงและใจดีที่สุดในโลก อรุณสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องพลังงานแห่งความหนืดกัน อาจารย์สมชายกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น อะตอม นักเรียนแถวหน้าสุดจ้องมองอาจารย์ด้วยความสงสัย เพราะวันนี้
เราจะเรียนเรื่องตาของเรา
อาจารย์ดูจะคึกคักเป็นพิเศษ จนลูกตาซ้ายของเขาเริ่มจะถลนออกมาเล็กน้อย อาจารย์สมชายเริ่มหยิบหลอดทดลองที่มีของเหลวสีม่วงเรืองแสงออกมา
นี่มันวิทยาศาสตร์ที่มีเวทมนต์เลยนะจะบอกให้
สูตรนี้ผมคิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยให้ซอมบี้เดินเร็วขึ้น หรืออาจจะทำให้พวกเราตัวเบาหวิวก็ได้นะ
ครูมีความสุขกับนักเรียนทุกคนจนแว่นตาเกือบหลุด
เขาหัวเราะเสียงดัง ฮึฮึฮึจนแว่นตาของเขาเกือบจะหลุดจากจมูก ทันใดนั้นเอง ในขณะที่อาจารย์กำลังคนสารเคมีอย่างเมามัน มือขวาของเขาก็เกิดหลุดออกจากข้อมือ แต่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะมือนั้นกลับกระโดดลงไปบนโต๊ะ แล้วเริ่มช่วยจับหลอดทดลองอย่างคล่องแคล่ว โอ๊ะ ขอบใจมากนะเจ้ามือขวา อาจารย์สมชายพูดกับมือตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ อะตอมและแนนเพื่อนสนิทที่นั่งข้างๆถึงกับตาค้าง
โอ้โหอาจารย์สมชายทำได้ยังไงเนี่ย
ใช่ ฉันเองก็สงสัยเหมือนกัน ตาค้างไปเลยอะ
อาจารย์ครับ มืออาจารย์หลุดไปแล้ว อะตอมตะโกนบอกด้วยความตกใจผสมความขำ ส่วนแนนรีบหยิบสมุดขึ้นมาจดบันทึกทันที เพราะนี่คือปรากฏการณ์วิทยาศาสตร์ที่เธอไม่เคยเห็นในหนังสือเล่มไหนมาก่อน ไม่ต้องห่วงเด็กๆ มันเกิดขึ้นบ่อยนะ อาจารย์สมชายตอบพลางหยิบมือขวามาเสียบคืนที่เดิม แนนรีบยกมือถาม
ถ้าเราเติมผงสีม่วงลงไปในนั้นมันจะระเบิดไหมคะ
อาจารย์สมชายยิ้มกว้าง คำถามดีมากแนน มาลองดูกัน เมื่ออาจารย์สมชายเทผงสีขาวลงไป ของเหลวสีม่วงก็เริ่มฟองฟู่และลอยตัวขึ้นเป็นลูกโป่งขนาดมหึมา ว้าว ดูนั่นสิ มันคือฟองสบู่ต้านแรงโน้มถ่วง อาจารย์ร้องลั่น ขณะที่ตัวเขาก็เริ่มลอยขึ้นจากผืนห้องเรียนเช่นกัน แนนพยายามจะคว้าฟองสบู่ลูกหนึ่ง แต่มันกลับแตกออกและพ่นผงประกายระยิบระยับใส่เธอ จนทำให้ผมของแนนตั้งเดและเปลี่ยนเป็นสีชมพู อาจารย์สมชายหัวเราะร่า ดูเหมือนเธอจะได้ทรงผมใหม่ที่นำเทรนด์ที่สุดในโรงเรียนเลยนะแนน อะตอมและแนนช่วยกันเก็บกวาดฟองสบู่ที่เหลือหลังจากที่ฤทธิ์ของมันเริ่มหมดลง ทั้งห้องเรียนเต็มไปด้วยคราบสีม่วงและประกายวิบวับ
ช่วยกันถูพื้นให้สะอาดหน่อย
แม้จะเลอะเทอะไปหน่อยแต่ทั้งคู่ก็รู้สึกว่า
ตกลงเลยทำความสะอาดให้เรียบร้อย
นี่เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์ที่สนุก
เย้
ใช่เกลี้ยงแล้ว
ที่สุดเท่าที่เคยเรียนมา ขอบใจทุกคนมากสำหรับวันนี้ คราวหน้าเราจะมาทดลองสร้างพายุสายรุ้งในขวดโหลกัน อาจารย์สมชายกล่าว พร้อมโบกมืออำลานักเรียน อะตอมโบกมือกลับ พลางคิดในใจว่า ถึงครูของเขาจะเป็นซอมบี้ แต่สมองของอาจารย์สมชายก็เต็มไปด้วยความรู้และความสนุกที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ แล้วน้องๆล่ะ เคยเจออาจารย์เพี้ยนๆบ้างหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟังนะครับ